นมัสการจ้ะปู่
อ่าเจริญพร
ได้ยินชัดเจนบ่เจ้าค่ะ เลข
เอองวดนี้ก็
จ้า
เอาแตะเลขผู้ใหญ่ลง
อืมงวดนี้อั่นปู่สิให้แต่เลขผู้ใหญ่ใจดีติ
แม่นั่นเลขอันนั้นได้ลงให้ไปบ่เลขกัน อ่าของปู่นะ
บ่จ้าบ่ได้ลงปู่
โอ้ก็เฮ็ดไว้อยู่แต่ว่ามันติดลงบ่นอซั่นดอก
อืมแต่ว่าอั่นอันนี้
ที่บ่ว่าหลายตัว
จ้า ปู่สิเอาเลขอันแต่ผู้ใหญ่ใจดีลงติปู่ ว่าจ้าปู่ได้ยินชัดเจนบ่นี่
โอ้บางหันได้ยินชัดเจนแล้วว่า
โอ้ค่ะว่าหันบ่ได้ยินเว้าอยู่เอ๊ะเสียงปู่คือหายไปเนาะซั่นดอก
มาอยู่เด้ได้ยินเสียงเว้าอยู่
อ๋อค่ะได้ยินชัดเจนเนาะเนาะ
อ่า
จ้า
มันได้ชัดเจน
จ้าปู่ปู่สิปล่อยแต่เลขผู้ใหญ่ใจดีบ่
กำลัง ก็คิดว่าจั่งซั้นแล้วมันย้านมันเลขหลายตัวแหมคันสิปล่อยไปหลายตัวนะก็สิว่าหลายตัวนะ
อืมกะป
ย้าน เอฟ ซี เพิ่นว่าเลขหลายตัวนะ
จ้าก็สิลองปล่อยตั้งแต่ผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งก่อนสูตรจะสูตรจะพักไว้ก่อนแม่นบ่ปู่
แม่นผู้ใหญ่ดีมันมีสองสอง เอ่อสองเจ้านะ
อืม โอ้ค่ะปู่แต่ว่าเลขบ่หลายหางเนาะเจ้าละบ่หลายหาง จ้า
แม่น
อืม
มันมีอั่น เก้าหนึ่ง ไอ้หยังหนึ่งหนึ่ง
จ้ะ
หนึ่งหกเก้า
อันนั้น
เห็นบ่ในในเฟซเห็นบ่
ตัวใดก็ปู่
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
แล้วก็ มีเลขสองตัวก็ห้าสอง
ห้าสอง หนึ่งหกเก้าก็ห้าสองติปู่
อืมบัดนี้ ฮะ
สองหางหนึ่งหกเก้าก็ห้าสองแม่นบ่จ้า
แม่นบัดนี้อีกเจ้าหนึ่งเพิ่นมา อ่าตัวเดียวแหม
จ้า
แต่มันเป็นเลขกันคล้ายๆกับว่า มาอ่า อ่าหยังก็เอิ้นว่าสองตัวมาตัวแหม
อ๋อให้มาสองตัวมาตัว
ยังยังมาตัวมาตัวหนึ่งสิแหม
จ้า
ยังตัวตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งสิแหม
ค่ะ เพิ่นให้ตัวใดล่ะปู่
เพราะว่ามีเลขตัวเดียวหางเดียว หางเดียวสองตัว
จ้า จ้า เพิ่นให้ตัวใดปู่
เพิ่นให้มา ห้าเก้าหางเดียวโคโลเลย
อืม ห้าเก้า
ในเลข แม่นแต่เลขตัวนี้น่ะ มัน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 มีตัวเดียว
จ้า
มันให้มาตัวเดียวได้ให้ศูนย์มาตัวเดียว
จ้า
บัดนี้บัดนี้เลยมาจับคู่ใส่เบิ่งจับคู่ใส่มันเป็นหกศูนย์ออกหกมันออกเลขมาออก
เก้าศูนย์
ศูนย์ตอนศูนย์เก้า
จ้า อืม
บัดนี้มาจับใส่บัดนี้มาจับใส่บัดนี้มาจับใส่ตัวจับหาเก้าใส่นี่มันสิมาบ่ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้
อืมค่ะปู่
มันเป็นเลขคู่คู่เดียวหางเดียว
จ้า
แบบคล้ายๆกับเลขวิ่งอะ
จ้า แต่เพิ่นให้หากับเก้านี่
แต่เพิ่นน่ะกันมาให้อยู่เด้
กันตัวใดปู่
ฮะ
หากับเก้าแม่นบ่เพิ่นให้มา
กันหาหก แม่นหากับเก้า
จ้า
อันนี้เพิ่นกันไว้หาหก
โอ้เพิ่นให้กันไว้คือหาหกให้กลับหัวลงแม่นบ่ปู่
แม่น
อืม
นี่ล่ะมันเป็นไห้มาสองเจ้า
จ้าแต่
เออเลขปู่ว่าบ่ทันว่าสิบ่ลงตอนนี้มัน
ปู่ก็รอ
จักจั่งใดคือมัน
ปู่รอโค้งสุดท้ายก็ได้ปู่ของปู่เลขสูตรรอจอบเบิ่งโค้งสุดท้ายค่ะแม่นปู่ฝันหยัง
เนาะ นั่นเอาซั่นเด้อ
จ้า
เออเลขสูตรเอาไปโคงไทยเพราะว่าครับฝันเกี่ยวกับเลขสูตรเนาะ
แม่นจ้ะปู่ค่ะแม่นว่าปล่อยชุดนี้ไปแล้วจังไดคะปู่ฝันดีหรือว่าจังไดก็ค่อยเว้ากันอีกเที่ยหนึ่งเนาะปู่รอโค้งสุดท้าย
แต่เราซั่นเลยเนาะ
จ้าแต่ว่าคลิปนี้เฮาสิปล่อยเลขผู้ใหญ่ใจดีคืออ่าชุดแรกที่เพิ่นให้มามีหนึ่งหกเก้ากับห้าสองแค่นั้น
อืม แม่น
ชุดที่สองนี่เพิ่นให้มาห้ากับเก้า
แม่น
จ้าแต่ว่ากันไว้ห้าหกแม่นบ่จ้าปู่
แม่น
อืมห้าเก้าเก้าห้านี่งามเด้ปู่
ก็คิดว่าเนี่ยมันงามเลยเนี่ย
เก้ามันยังสิยังอยู่เด้คิดว่า
<laughs>
เอ้าก็งวดนั้น
มันมันมันมาตอนนี้เนาะ
งวดนั้นมันออกอันอันเก้าเจ็ดเก้าแม่นบ่ปู่งวดว่างหันมันมาออกศูนย์เก้าข้างล่าง
แม่น
มันยังเหลือเก้าอีกอยู่เอ้าปู่คิดเบิ่งเด้อยังว่าแปดมันดังโพดโพบ่ออกมันมาออกเก้าคือเก่า
แม่น มันเรียน มันดังแฮงโหดังจนย้านมันดังทั่วไทยเนาะ
แม่นค่ะดังแบบอัน
จั่งใด
บ่ได้เข้าโครงการคนละครึ่งเด้ปู่
ระเบิดประเทศไทยเลย
จ้าเขาบ่รับเลยแหล้ว
อืมระเบิดประเทศไทยเลยเนี่ย
จ้า
แม่น
อืมดังคักดังแน่
เจ้ามือก็ใจเจ้ามือที่เขินเนาะเจ้ามือเขินเลยไหม
แม่นจ้าดัง
ย้านแฮงไหม
ดังคักมันก็เลยบ่ออกเนาะปู่เนาะแปดแหม
แม่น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 
อืมแต่ว่าอั่นปู่อันเลขอันติดเก้านี่ อยากให้ติดไว้อยู่ดอก เพราะว่ามันออกแต่เก้าหลายงวดแล้ว เนาะ
แม่น
คิดว่ามันสิยังอยู่ค่ะ เก้าสิมาล่ะ
คือคือมากเลยเลขตัวน่ะเพิ่นส่งมาเพิ่นเพิ่นโทรมานี่
จ้า
เพิ่นบ่ได้ส่งมาเพิ่นโทรมาบอกเลยเลขตัวเนี้ย
อือ
เจ้าเนี่ย
จ้า
ได้เบอร์มาจั่งใด
ห้าเก้านี่แม่นบ่ปู่
อ่า หาเก้าเนี่ยเออหาเก้านี่ส่งบ่ได้ส่งเลย
เพิ่นโทรมาบอก
เพิ่นโทรมาเลย
อืม
อืมโทรมาเลย แต่ว่าเลขเบอร์เบอร์มาจังได เบอร์แปลกกัน
อืม จ้า ก็บ่
เลยว่าเบิ่งนั่นเว้าเพิ่นว่า เสียงคนเว้าเว้าหวยเอาเลยบอกว่าคนเก่าหนึ่ง
ค่ะ จ้า
เลยผมอยากรู้ทักจังว่าอะไรเลขมาคู่เดียว
เพิ่นสิให้โชคเนาะสงสัยเพิ่นสิให้โชคล่ะปู่
จังว่า
จ้า
เพิ่นสิโชคแล้วแต่ละคน
จ้าเลขก็บ่หลายหางดอกจอบเบิ่งเอาเนาะ ก็พิจารณาเบิ่ง
แม่นแม่นแม่น
ก่อนมันสิดัง
แต่ว่าดังแท้เลขที่เก่าเนี่ยหาเบิ่งโลดบ่หาลอตเตอรี่หา ซื้อใต้ดินก่อนหมู่เลยซื้อใต้ดินหลังหมู่นี่บ่ได้เขาบ่รับเลยเลขคนที่เก่า
แม่นอยู่ดอกย้านอยู่ปู่
ยันยันเป็นขนาดยันเป็นไปตนา
แม่นอยู่ค่ะ คืองวดว่างหันเนาะแปดดังคัก
ที่เก่าแปดเนี่ย ตลอดปีแล้วล่ะ
จ้าอืม
คิดว่านี่น่ะ
ค่ะ แสดงว่าเก้าสิเดินดี
ซื้อได้ซื้อตัวปี
จ้าปู่ อืมค่ะค่ะจ้า
อืม ให้พิจารณาเบิ่งที่ก็ได้
จ้าเห็นเป็นแนวทางทุกอย่างแล้ว
เออ อย่างหนึ่งเลขมันก็บ่หลายตัว
จ้า อืมค่ะปู่ค่ะค่ะเอาเอาค่ะสันกันแม่นจังไดก็รอโค้งสุดท้ายของปู่คือสูตรเนาะปู่เนาะ
จ้าจ้า
เอาฝากหยังถึงพี่น้องเนี่ยค่ะปู่ เอฟ ซี แฟนช่อง
อ่า อ่าที่เด้อปู่ติดตามปู่อยู่ก็ดีแล้วก็ติดตามสาวบ้านนาอยู่ก็ดีก็ให้มีโชคมีชัยเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้าสาธุ
เออความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มีอายุโลสุขังพลังเด้อ
สาธุเจ้าค่ะนมัสการจ้าปู่
จ้าคุณพารักษา
เจ้าค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ